สวัสดีครับ เตยล่าเซานี่ที่
เห็นเป้าหมายแล้ว
อยู่อยู่ไสก่อนพี่ ตอนนี้เราอยู่
ตอนนี้อยู่ที่เมืองมุกดาหารจังหวัด
พิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีนะครับ
สิออกแล้ว
ยังพุ่งเป้าไปที่น้องมานะแม่ติ๋มแจกขนมบ่
อะไรมาส่งน้องมานะอีกใช่ไหม ถ้าพี่สองวันไหนพี่สองคนไม่มาส่ง เจอแน่
จะให้มาส่งทุกวันใช่ไหม
จะให้มาส่งทุกวันไม่เอฟซีจะ
ถ้าวันไหนกลับก่อนเราทำยังไง
ว่ามีมือกลับก่อน
บอหนูหนูค่อยได้ยินแม่ล่ำ
มันสิมีสองที่แม่จำบ่ได้เดี๋ยวไปทวนกันเด้อ
อหย่างสาวหมอลำบ่าวหมอลำโบกมือลาว่าบ๊ายบาย
ฉันชี้
คำสุดท้ายโบกมือลาว่าดีแสนอหย่างนี้แบบ
เออเออมีมี
เอามา
เอาเออ
แมนก่อนนี่ละมวน
เอามา เอามา
ในชาตินี้คงไม่ได้พี่เป็นแฟน
พันหนึ่งร้อยสี่ค่าโอนร้อยหนึ่ง
นี่แหละ
เอาก่อนสิไปฟังกับแม่มานักก่อนกันแล้วกัน
เนี่ย
โอ้ก็รอแม่วะ
เมพญาปะเมพญาปะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทวนก่อนเดี๋ยว
ไปเที่ยวกันนะแม่เนาะ
เดี๋ยวมามีจะ
อย่ามามี
มามิ
มาลองให้ฟัง
เอางี้
ค่ะ
มามิขึ้นรถก่อนนะ
โอเคค่ะ
ขึ้นรถก่อนแล้วเราจะได้ออกไปไปหนูขึ้นรถหนูเอารถหนูออก
ได้ค่ะ
ใครก็ออกไม่ได้วะติถ้าต้นน้ำไม่ออก ต้นน้ำไม่กลับใครก็กลับไม่ได้
รถแบบนี้จะออกไม่ได้นะนี่
พี่ไปล้างรถมาแล้วนะว่าไม่ได้
เอ้ยสมศรีขึ้นเมื่อกี้เปิ้ลแล้วค่ะ
เพื่อนแล้ว
สีเท
แม่
เอา
บอกแล้ว
มันมีอย่างมองนี่
เอาไว้
เออมาแม่มาแม่
อุบลอุบลมานี่ลูก
อุบล
แห้งแห้งลายขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ขนมฉากเก่าเขาได้ออกจากแขวอยู่
ภาคแล้วพวกมัน
อกหักมานี่ลูก
มันหลากสุดอ่ะ มันหลากลั่งชุดเพชรผู้ใดอ่ะ
ลูก อกหักมานี่ลูก โอ๊ย
อุ้ย
เดี๋ยวนี้เริ่มกระชากแล้ว
โอ๊ย
น้อง
แกล้งกันแล้วเด้ มุมพุ่นอาจจะชัดกว่าว่าติ
มุมผีตัดกว่าเพื่ออยากเบิ่งผ่าตัดกับมุมผีเดินทางปลอดภัยได้เด้อ
มาลูกปะ
อย่าลืมนะสีขาวนะ
มานะหัวละวนอยากได้ตอน
สีขาว นั่นแหละ เอามาเลยตามใจพี่เท่า
อาเกียร์รถขึ้นอีกแล้ว
จะตกอะไร ไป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 เขาจัดไปเขาจัด วิญญาณมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแรง
โอ้สั่งเด้
เขาพากันมีแห งแม่ย่านมุนอุยปุยอยู่เด้อแมลงเขาพากันมีแหงจักว่ายังเป็นยัง เตียงนอนนุ่มๆ
บอกมันจัดดิ
บ่บ่บ่
บอกมันจัดให้
คือตัวไม่แน่เกิดไม่ยังเขาไปกทมก่อนท่าน
เขาดีไว้ก็ตี
เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
ผู้อยู่กับอยู่เด้อเลย
ไม่พากันถือใจกันก็
เอาหมดเพื่อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมนะ
จะปากจะปาก
อย่าลืมนะเราย่อคานินนะ
ว้าว เอาหัวกันสองคนที่มีคนเมานั่น
อย่าลืมเราย่อคานินนะไม่เอานะถ้าจะกินไม่อร่อย
ถามว่าเรื่องเล่าก่อนเอาแม่แม่เรียงเอา
ก็มันรถเฮาเขาก็มารถแล้วบ่
อันนั้นเดี๋ยวรถเฮา
ตอนจบ
เออก็อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยเอาจะไปแล้ว
จ้านี่น้องห้ามขึ้นรถถ้าพ่อได้ฮอดแปดนาทีห้ามขึ้นรถจ้าเรื่องหยังเป็นกันจ้าคันเมื่อนั้น
<laughs>
คือขึ้นรถแล้วก็ว่าจะไปแล้ว
บ่ให้รับเป็น คันเมื่อนั้นมื้อแรกบ่ให้รับเป็นหลานจ้า
เนี่ย
ตัดออกจากกองมรดกจ้า
บ่ ที่ไปติวก็แม่อยู่นี่อยากติวก่อนตายเนี่ย
อยู่อันนี้ ความตาย
บอโอ้ยนี่นะ
โอ้ยนี่แม่
หิวขนมลงทองนี่
พอวัดเอาไห้ได้ก่อนเอาว่าโอ้ยนี่โอ้ยเจ็บท้องนี่นี่พอวัดบอกให้เบาดินี่
แต่ว่าแม่ว่าถ้ากันเด่นโพดเนาะแต่ว่าบ่ออกนอกเรื่องจังซี้นะ
เอาลองฟังกด
น่าใช่ แล้วก็ดนตรีดนตรีน่าจะข้อสูงได้กว่านี้อยู่
ต้องสุกเขาแบบ
บ่คีย์บอร์ดนี่น่าจะข้อแบบแบบโศกคักกว่านี้จังซี้นะเดี๋ยวมามีเทสให้นะ
พี่ไว้รุ่นแปดสิบ
ได้ไหม ได้อยู่นะ
ได้ ได้
ร้อยเก้าสิบไปลงมือนี่
เอาลอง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 เบาดูลองเบาตอนตาย
กันก่อนผมเนาะ
แม่น
ลาบ่มีละเมื่อนาบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิพาเท้าคงตายก่อน
แล้วบ่มีแล้วบ่มีดอกมือหนาคันพ่อแม่กลับคืนมาบ่าวเฒ่าสิตายก่อน
อืม
โศกกว่านี้ได้ลูก
อืม
มันต้องโศกเด้แล้วพ่อแม่เอ้ย
ฟ้าน้ำยังคือสีครับผมกายอันนี้ออกว่า
พ่อ แม่คนที่ลูกวะ
คนกิ้งลูกแม่
เอ้ามันต้องได้สิลูกพากันพากันเฮ็ดเร็วโพดแหม
ไม่ว่าแม่
โอ้คนคนสิตายมันต้องกระเสียกระสุนค่ะคนนี้ได้ลูกห้องหาพ่อพ่อแม่อยู่ไส
ตอนนี้ก็อยากให้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะเนาะ
เอ้าต้องเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาหยุดเปลี่ยนแล้ว
มีเวลาไปเทรนให้ไปเทรนให้ลูกบักคัก
มือเร่งแล้วผมจะไปหา
แต่ว่า พากันเว้าออกนอกเรื่องโพดผู้หนึ่งเว้ามันก็เลยเว้าไปนำกันนั่นแหมแต่ว่ามันก็บ่ได้โทษลูกหรอกว่าเออ แต่ว่าอยากบอกอยู่ว่าอย่าพากันออกนอกเรื่องหลาย เพราะว่าฉากนี้มันเป็นฉากแบบฉากโศกฉากตายฉากสำคัญ
ผมมาสี่มื้อแล้วเด้อ้
โอ
เอ้า
แล้วจะไปหา
เว้าสู่กันฟังอยู่
ไปหาไปหาไปหาแม่ดิแม่เที่ยงให้
ไปทางใด
เขาไปหรืองานแต่ก่อนนะ
นายยังนายยังอันนี้
เอ้าแม่นครูร้องเพลงนั่นบ่นี่
เป็นยังไง
อิหยังเกาะ
เพลงไหนจ้า
เอาอีจักช็อตแหน่จักช็อตแหน่ไปอ้ายอิหยังจั่งซี้แหม
เพลงไหนก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงอั่น
เบิร์นคอนเสิร์ตเด้
เออเบิ้ลละเบิ้ลนะแม่
เบิดละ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 
บัลละบัลละบัลละบัลเบิดหีน้องแน่นปะ
บ่บ่เอาเอาเต็มๆเอาเอาคือคือแสดงอีหลีเลยเอาเอาจักหน่อยจักหน่อย
ต้องเต้นพร้อมอยู่ดินี่
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเราเป็นคนแบบเรียบร้อยอ่ะ เราอายกล้องเยอะอ่ะ
เออ
กล้องร้ายอ่ะ
เอา
พ่อบี้พ่อบี้บัลละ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 
เออ
เออเออ
อุ้ยอยากอายจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยสุด
อันนี้
เรียบร้อยสุด
อุ้ยเป็นผู้หญิงเรียบร้อยบันวงไม่เพชรเรียบร้อยแม่บันวงไม่เพชรเรียบร้อยสมหนูแล้ว
อาจารย์มาทักทาย FC ก่อน
เออ โอ
ทำอะไรอ่ะ
้
พ่อพี่พ่อสู้ๆเด้อพ่อสู้เด้อพ่อสู้
ไปจังไหนมื้อนี่
เอา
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 รถผู้ใดละมันนั่งหยิด
รถคือกดดันครับบัดนี้
ว่ามันสิไปก่อนแล้วติคือถอยแล้ว
เบียร์ เบียร์คือดำดง
อีกนาทีหนึ่ง
ๆลูกหัวคู่ขึ้นเร็วคู่คนละเชิด
ดำดงดำดง
เอามันหยังคือดีดทีเดียวจะแบบโอ้ย
ผู้บอกว่า
ให้เราอยู่ไหนบอกว่าเขาดำดงให้เขาเกี่ยวน้ำมานะบริษัทเขาขึ้นไปแบบว่า เขาเหลือกเงาะมันบอกเขาแบบว่าขึ้นไปแบบว่าเขาก็สิมาเหลือกครูแต่ว่าเขาบ่เหลือกเงาะมันกี่ไร่สินะเหลือกองไส้
คือ กดดันแท้
อื
เขาก็บอกตุ้มพอดีนะย้ำตุ้มกี่ไร่
ม
อำลาเนี่ยอำลาเนี่ย
ได้อยู่เด้
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เหมือนกันเด้อไอายเด้อขอให้อายนะครับ ขอให้ FC ฮัก FC หอมทั้งสองคนขอบคุณที่มาถ่ายน้องมานะนะครับฮักกันไปแบบนี้
โอ้ยอวยพรพร้อม
ให้พรปันปาก
ไปตลอด
นี่ลงกวนนี่
โอเคครับบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับ
ลงกวนนี่เป็นเป็นอยู่ในฉากฉากเดียวกัน มีไดมอนด์มีขวัญมีมีมานะ
ไปทายน้ำเนดอก
มีต้นน้ำแม่ว่าพากันเฮ็ดเล่นโพดว่ะพากันแบบเว้าออกนอกนอกเรื่องโพดแม่ก็
ต้นน้ำครับ
มีคนเช่นของ
เลยว่าเอออยากบอก
เอาไม้เข้ามานี่
ลูกว่า
มันยังอันเขายังบ่ฮู้นะว่ามันเป็นแบบใดเป็นแบบใดเขายัง
ต้อง แม่นต้องไปหาแม่ต้องไปให้แม่เซ็นให้
ที่จบฤดูกาลแล้วดิ
อ๋อ
บ่ต้องตะโกนก็ได้เดะข้อยว่า
ว้าวไอ้มันผ่านมื้อนี้แม่คน
พ่อแม่อยู่ไสลูกบ่ไหวแล้วพ่อ
บ่ไหวแล้ว
ต้องอ่อนคักปานนั้น
ไปแล้วเด้อจ้า
คนสิตายมันต้องกระเสือกกระสนคักปานนั้น
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ